ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นนะครับเนาะเอามื้อนี้ มาพบมาพ้อกับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับผมเนาะ ซากันหมดประเทศพี่น้องงวดที่ผ่านมา ฟันเม็ดเดียว92เนาะ งวดนี้ เม็ดเดียวอีกคือเก่าพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ เห็นเนาะบ่ทันได้ติดตาม เอามาฟังอาจารย์เพิ่นจะให้ ฟันขาดให้คือเก่ารับทรัพย์ก้อนโตแท้สำหรับปี65นี่ ไปเบิ่งว่าเพิ่นให้มาตั้งใดพี่น้อง เอาก็ให้ทั้งบนทั้งล่างด้วยเหรอครับครับผม
เออทั้งบนทั้งล่างไปเลย
นะ
โอ้
บ่เพิ่นสิว่าให้เพิ่นให้คือให้
เออเอาตะกี้สะดวก
มื้อนี้มาพบกับ
กัน
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง
ศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหเจอโดยบังเอิญ
สมัยตะกี้เนาะ
ค่ะ
พ่อเพิ่นเบื่ออยู่เนาะแต่เพิ่นก็บ่ให้ข่าวสักเทื่อพี่น้องแต่มื้อนี้บ่รู้ว่า
อืม เรียน อืม
ที่บังเอิญจังไดพี่น้องเด้อ
อ่ะสวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมเนาะ
ค่ะค่ะ
ผมพี่แอดมินทั้งสองช่องครับผมขอ
ครับผมเนาะ
ค่ะ
สวัสดีและ FC เฮาครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา ครับผมอาจารย์ครับได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมา ฟันเลย
ฟันเลย
ครับผม92รับทรัพย์
อืม
เรียบร้อยครับผม FC เฮารับทรัพย์เรียบร้อย92ตัวเดียวชุดเดียว
92รับทรัพย์
ครับผม
ปาดโทษปาดโทษ
17 มกราคม ปี2565รับทรัพย์เรียบร้อยแล้วครับผม
อื
ชุดเดียว
ม แต่แม่นน่ะเพิ่น แม่นมาแต่ไสฟันบ่ครับ
เล่นมาจากไหนก่อน
มาแต่ไสแนวทางที่ให้มานี่
กะ ฟันนี่ก็มีชวนคือเป็นดังสายปูเฮาคือเก่ากันสิ
ค่ะ
ครับผม
เว้ากะละมาตะกูดแห่ดอนปูตาหนองบัวบานจุ่มซีคือสายปูเฮาคือเก่า
ครับผม ครับผม
อืม
ที่เพราะว่าผมก็เดินทางอยู่เส้นนี้คือเอา
ค่ะ
ลูกหลานอยู่นี่พร้อม
ก็เป็น ครับผมก็เป็นสายปูเฮาให้
ครับ
FC เฮารับทรัพย์ก้อนโตร่วมอนุโมทนาผลบุญร่วมกัน
อืม
ครับผม
ก็เลยได้รับทรัพย์ก้อนโตคือ92งวดที่ผ่านมา17มกราคม
เม็ดเดียวเลย
ปี 65ถูกต้องครับผม
ปาดหงาบ่พี่น้องบาทเนี่ย
อืม ตามจนเจอบ่ไหมหาจนพ่อทุกตัวแล้วบัดนี้
ตามจนพ่อ
ครับ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
<laughs> เอางวดนี้
อ่า
วันที่1 กุมภาเนี่ย
อ่าตุ๊ดจีนพร้อมได้ไหม
ตรุษจีนพร้อม
อืม
ครับผม
ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เม็ดเดียวตัวใดครับ
ก็คืออักษรมงคลวันที่1กุมภาพันธ์ปี2565นี่อ.ศักดิ์สิทธิ์จะให้ชุดเดียวคือเก่ายังเน้นชุดเดียวคือเก่าครับผม
ครับผม
ให้ FC เฮาพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนที่
อ่า
อืม
ผมจะให้งวดวันที่เพราะว่ารัฐบาลไทยของเฮางวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี่จะ
ค่ะ
อ่า
ออกตรงกับวันอาทิตย์15ค่ำคือเวลาดีหรือภาษาบ้านเฮากับ
อ่า
FC ก็พอเข้าใจคือย่ามดีคืออยู่ระหว่าง รัฐบาลไทยประกาศรางวัลที่1 2ตัวท้ายและ
อ่า
2ตัวบน คือเวลา 15 นาฬิกาไปประมาณ 20 กว่า
ครับผม
แม่น
เป็นเวลาดีของวันอังคารที่รัฐบาลไทยเขาออกวันนี้
ครับผม
อักษรมงคลที่ผมจดไปให้ใน FC เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่หรือลงทุนหยิบไปเลยครับผมรับทรัพย์ก้อนโต FC เฮาจะ จ่ายตังค์หรือบ่จ่ายตังค์ก็คือแล้วแต่ FC เฮาจะ
อืม
ลงทุนไปนะครับคือความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนที่ผมบอกไว้แล้วว่ารัฐบาลไทยเฮาออกวันนี้คือตรงกับวันอังคารเวลาดีก็คือ
อ่า
15 นาฬิกาไปแล้วครับผม
แป๊บเดียว15 นาฬิกา
ครับผมก็คือลงทุนเดี๋ยวนี้เลยผมจดให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
เพราะ เออ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้ฝากเลย
และถูกต้องครับถูกต้องเพราะรัฐบาลไทยมันแตกแน่นอนครับผมคือวันที่
อืม น่ะ
1 กุมภาพันธ์นี่
1 กุมภาค่ะ
อักษรที่ผมจดให้นี่
อ่า
FC เฮาเอาไปลงทุนเลยครับผม
น่ะ
จะจดแล้วนะคะ
มือนี่อยู่เดือนคิวเด้อให้คิวให้คิวเด้อ
โอ้
แน่นอนครับผมรับทรัพย์แน่นอนครับผมชุดเดียวครับ
อืม
อืม
ผม
เอาเป็นเศรษฐีป้ายแดงไปรวบพี่น้อง
ครับผม
สำหรับ แนวทางของ
แต่ว่า FC เฮาต้องลงทุนดีครับผม
เออ
อ่า
เบิ่งซื่อๆบ่ได้นี่เนาะ
อ่า
ครับผมบอกแอดมินนวล ช่องที่ติดตามผมนี่ลงทุนไปเพื่อนก็รับทรัพย์ก้อนโต
ครับผม
อื
ครับผม
มสลักไปพร้อม
กะ
สลักไว้เลยนะคะเนี่ย
คือครับผมคือออสักชิดคือจังซี่ครับ
อ่า
อศักดิ์สิทธิ์
ที่มา
ผมให้ชุดเดียวเลิกดีงามดีผมบอกไปแล้ว FC เฮาหรือพี่แอดมิน
ครับผม
ทุกช่องนี่จะลงทุนก็บ่ได้ว่ากันจะกลับหรือบ่กลับบนบวกล่างก็ได้แต่ว่าผมเน้นเก้าเกตชุดเดียวแค่นั้นครับผม
ครับผม
เพราะเข้าใจว่าครับที่เ
อื
อื
ม
พราะว่าเวลาเลิกงามผมบอกไปแล้ว
ม
อืม
อ่า
FC เฮาจะลงทุนก็ให้ลงทุนแต่ผมจดเลยแล้วท่านจะกลับบ่กลับจะบนบวกล่างก็เรื่องของท่านแต่ว่าผมให้เน้นคือเน้นว่าเน้นเก้าเกต
อ่า อ่า
อืม
เพราะว่าเวลาดีช่วงนั้น
อ่า
ประกาศรางวัลออกมาก็คือรับทรัพย์ก้อนโต
อื
แน่นอนครับผม
อืม
ม
ก็คือชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้น
อืม
ครับผม
ครับเป็นตัวอื่นเป็นของปลอม
ก็ถูกต้องครับผมแต่ว่ามันมีบนบวกล่าง
อืม
อ่า
อ่า
ท่าน จะบนบวกล่างก็ได้หรือคือเน้นเก้าเกตนะครับผมคือเข้าใจ
อ่า
ครับผม
จริงๆแล้วนะครับผม
อ่าพิ
เข้าไปยิบสลากเลย
ถูกต้องครับผม
ผู้ใดเห็นคลิป
พิจารณาเลย
รับทรัพ
แล้วแมนด่วนด่วนด่วน
พิจารณาเลย
ย์ก้อนโตแน่นอน
โอ
อืม
ครับผมแต่ยังพอหาท่านครับผม
้ อืม
หืม
รัฐบาลไทยเขาออกวันอังคารนี่ยังพอหาท่านอักษรมงคลที่ผมจดให้นี่รับทรัพย์แน่นอนรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนครับผมร่วมอนุโมทนาผลบุญร่วมกัน
อืม ครับผม
ค่ะ
เอาเป็นจังไดกะ
รอติดตาม
เนาะ รอติดตามไปนำกัน อ่าสิเม็ดเดียวคือยังที่ผ่านมาบ่พี่น้อง
เออ อ่า
อ่าซาจนจนซาจนจน
อักษรมงคลแมน โอ้
มาผ่านช่อง ทางแอดมินสิเป็นจังได
กะฝาก
อืม
ค่ะฝากอะไรคะท่านอาจารย์
กะ FC ที่ร่วมอนุโมทนาผลบุญของผมงวดก่อนที่92ฝาก เงินมาลง เงินมาทำบุญผมก็ทำมาให้แล้ว
ค่ะ
เอาปัจจัยปัจจัย
ก็ขอบคุณหลายๆครับผมปัจจัย้ที่เป็นฝากมาให้ผมนี่
โอ
โอ้มี FC ส่วนตัวแล้ว
โอ้มี FC
ครับผมก็เลยขอฝากผ่านช่องนี้ไป
อืม
ค่ะ
ครับผม
พี่แอดมินไปบอกว่าผมร่วมทำบุญให้เรียบร้อยแล้ว คืองวดวันที่1
อืม
กุมภาพันธ์นี่ความรับทรัพย์ก่อนตัว
อืม
ไปนำอ.ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับผม
ครับผม
อ๋อ
ขอให้ติดตามพี่แอดมินไปเรื่อยๆครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ อ่า
ครับผม เอาแอดมินก็
FC ครับจะได้รับทรัพย์แน่นอนครับ
แอดมินก็จะไป ติดตามให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ้
โอ
เนาะแล้วก็
อศักดิ์สิทธิ์นะคะมาเอง
อ.ศักดิ์สิทธิ์จำชื่อนี่จำไว้ดีๆ
จำชื่อไว้โอ้
เออ
ค่ะวันนี้ก็เจอกันโดยบังเอิญค่ะกับอศักดิ์สิทธิ์
<laughs> เมื่อนี้พ่อจะเลยเบิดบ่ได้พ่อกันเป็นปีแล้ว
เออเป็นปีเพิ่นก็สิลืมแต่ว่าแอดมินบ่ได้เปิดเมตอาจจำบ่ได้เพราะว่าความสวยอาจจะไล่ไปโพดเกินไป
อ่า เนาะ เออ <laughs>
ครับแต่ว่าอาจารย์สี่ขอฝากอีกนิดนึงครับ
ค่ะค่ะ
คือวันที่29อยู่
ว่า
ถ้าลังเทียถ้าเขาเบิดเปิด
กุดแฮกับฟังศิลาเลือกเสาเอก
มันบ่แจ้งบ่ได้
ครับผม
อุโบสถ
ไกลๆได้เด้อ
กะ เจออาจารย์ได้นัดพบคือได้ พบอาจารย์นัชชิดแน่นอนครับผม
โอ้
อ๋อมันนั่นก็
29ครับผม29 29
29
อืม
กุดแฮครับผมว่างศิลาเลือกอุโบสถครับ
โอ
อืม
ผม
้
FC ว่า
ก็ ก็จะได้ไปเจอกันที่หุ้น
เห็นศักดิ์สิทธิ์เห็นอศักดิ์สิทธิ์ครับผม
โอ้ อศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่พุ่นอ๋อ
โอ้
ครับผม
เนาะสิโพอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะเข้าใจแล้ว โอ้
ครับผม
โอ้สิโพอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมแต่ว่าอักษรมงคลก็ยืนยันบ่เปลี่ยนยังตัวเก่าคือครับผม
แล้วก็ เออ
นี่ก็
อ่า
ยืนยันคือเก่าครับว่าเป็นเก้าเกตความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนเพราะ ผมบอกไปแล้วเลิกดีเวลาดีวันออกของ
อ่า
งวดวันที่1นี่ก็คืออักษรมงคลก็คือ เก้าเกต รับทรัพย์
97 นะคะแคปภาพแคปภาพ
ก้อนโตแน่นอนครับผมลงทุนเลยครับผม
ลงทุนได้เลยด่วนด่วนด่วน
พิจารณาครับผม
พร้อม
อืม
รับทรัพย์ก้อนโตอนุโมทนาผลบุญร่วมกับอ.ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับผม
อืม โตที่ให้มาเนี่ยบ่แม่นแนวทางได้พี่น้องเด้อ
อักษรเป็น
เออไว้หน้าทางมาเอง
ให้ไปลงทุนได้ทันที
โอ
ถูกต้องค้รับผมฟัง
นั่น
ให้เข้าใจเลยครับ
อ่า
ครับผม
แล้วก็เอาเข้าใจคือผมให้คืองวดก่อนนี่92
อืม
อืม
ผมให้ไปลงทุนเลย
เออ
การลงทุนก็ได้ร่วมอนุโมทนาผลบุญกับอ.ศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
คืออักษรมงคลงวดนี้ออกวันอังคาร คือเก่าครับผมตรงเวลาย่ำดีคือ
อ่ะ
15:20 กว่านาที
อืม
อืม
อักษรมงคลผู้จดให้ไปนี่พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
อืม เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน
ค่ะ
เนาะ มันเป็นแนวทาง เอาไปลงทุนได้เลย
อืม
ถูกต้องครับ
ครับผม เพราะว่าเพิ่นแม่นอีหลี
อืม
ฟันเม็ดเดียวเลยงวดที่ผ่านมาเนาะเอามาเจอกับทางช่อง แอดมินมาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญ วันนี้เพิ่นสิแม่นคือเก่าบ่พี่น้อง
เออก็ติดตาม
ติดตามไปนำกันเนาะ
เอาขอบพระคุณหลายๆนะคะเนาะ
ขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะเพิ่นเบรกจนลากล้อพี่น้อง
โอ้
ผ่านไปว่าซั่นแอดมินควักน้ำกับว่าซั่นเนาะเอา
เกือบพลาดช็อตเด็ดได้ไหม
เกือบพลาดเกือบบ่พ้ออาจารย์ดัง
จับตัวยากเลย
อ.ศักดิ์สิทธิ์
เออ แมน
97ฟันเม็ดเดียวเนาะพี่น้องเด้อ นอกถ้าแม่นตัวอื่น
อ่า
คือของปลอม เพราะว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มีตัวเดียวเท่านั้น
อืม โอ้ประมาณเอง
เอาตามนั้นครับผมเนาะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
เนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางที่เพิ่นให้มาเนาะเอา เป็นบุญของทางช่องนะพี่น้องเด้อ้
โอ
ที่มันได้มาพ้อเพิ่นเนาะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
อืม เออ
อย่าพลาดเนาะ
อย่าพลาดนะมา
รอติดตามไปเรื่อยๆงวด2งวด3มาสิเป็นจังได
เออ อืม
สำหรับปี65เปิดปฐมมาเริ่มมาแล้ว
เออ
คือเม็ดเดียว
อืม
งวดที่2พี่น้อง
อืม
กุมภาพันธ์เลิกงามยามดีก็คือ
เพิ่นสิให้จักงวดโอ้ลืมถามอาจารย์จะให้จักงวด หรือไปเรื่อยๆ
คือประมาณ3งวดคือที่แน่นอนที่สุดนี่คือ3งวดแน่นอนครับผมแน่นอน3 งวด
แล้วงวดที่อะไรคะนี่
แต่ว่าจะอักษรมงคลจะให้ไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่าเพื่อร่วมอนุโมทนาผลบุญ
น้ำกัน
ร่วมกันครับผม
เป็นงวดที่เท่าไหร่คะนี่แอดลืมถามโอ้
งวดที่ 2ครับผมรับทรัพย์แน่นอนครับ FC ลงทุนเลยครับ
โอ้
โอ้เพิ่งจะงวดที่สองเองมาเอง
ผม
ก็คือแม่นยำที่สุด
เฉพาะปีนี้ครับผมนี่
อืม
แม่นยำที่สุดคือ3งวด
ครับผม
แต่ว่าก็ใช้ต้องงวดอยู่
ถูกต้องครับผม
ให้ไปเรื่อยๆ
ครับผมถูกต้อง
แต่ว่า 3งวดนี่ก็คือ เด็ดสุดๆ
รับทรัพย์แน่นอนครับผม
อืม
ที่แอดมินก็ดี FC ของท่านนี่ไปลงทุนนี่รับทรัพย์แน่นอน
อืม อืม
เอาพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ยเอาชัดเจนแล้วอีดีล่ะพี่น้อง
อืมชัดเจนอ่ะ
ชัดเจนแล้ว เอาตามนั้นได้พี่น้อง3งวดนี่คือ
อันนี้คืองวดที่สองเนี่ยมาเอง
งวดที่2
แมนยังไม่ทันได้ทราบ
การันตีเลย
แมน
รับทรัพย์แท้ เป็นเศรษฐีป้ายแดงแท้
โอ้
เอาตามนั้นครับผมเอาขอบคุณอีกครั้งครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าบ่มีโชคมานี่.